สวัสดี FC แฟนฮานอยแฟนหวยฮานอยทุกท่าน มื้อนี้เรามาเบิ่งหวยฮานอย พิเศษ วันที่8มิถุนาพี่น้อง แต่ว่ารู้สึกว่าช่วงนี้ หวยฮานอยบ่เดินพี่น้อง หวยฮานอยหลุดกะเบิ่งไว้เป็นแนวทางพี่น้อง ถ้าชอบกะจังตามบ่ชอบกะผ่านเฮาเบิ่ง เพื่อความบันเทิงเบิ่งเป็นแนวทาง ช่วงไหนมันเดินเฮาก็จังตามเฮามาเบิ่งชุดเจาะสองตัวหวยฮานอยพิเศษพี่น้อง เจาะสองตัวก็สิได้ 8 2 8 3 8 9 8 0สายวิ่งสายรูด8กับ9พี่น้อง8กับ9ถ้าผู้ใด มักตัวรอง เฮาก็เอา9ไว้จับ82 83ตัวรองก็คือ9ถ้ามักตัวรองเฮาก็เอาตัวรองไปจับก็คือ92 93 90พี่น้อง บางเทื่อมันมาตัวรองแต่ว่ามันก็แต่ว่าตัวรองบางเทื่อจับตัวรองแตก นี่ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางพี่น้อง ก็ขอให้ FC สมาชิกทุกท่าน โชคดีมีเงินใช้พี่น้องมันๆ